สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเมื่อหม่ามีชมพู่แต่งตัวโป๊พี่สายฟ้าพี่พายุมักจะพูดแบบนี้เสมอ น่ารักน่าเอ็นดูขึ้นทุกวันแม้ตอนนี้จะโตเป็นหนุ่ม3 ขวบแล้วก็ตามสำหรับคู่แฝดซุปตาน้องสายฟ้าน้องพายุลูกชายของแม่ชมพู่ อารยาและคุณพ่อน็อต วิศรุตเรียกได้ว่าฮอตฮิตตั้งแต่วันแรกที่ลืมตาดูโลกกันเลยทีเดียวทำให้ไม่ว่าจะตามหม่ามีไปที่ไหนก็มีแต่คนให้ความสนใจอย่างล่าสุดสายฟ้าพายุก็ตามหม่ามีชมไปถ่ายรายการ3แซ่บซึ่งมีบางช่วงบางตอนพิธีกรร่วมกระแมพัชรศรีแอบถามหลานๆว่าเวลาเห็นหม่ามีแต่งตัวโป๊อย่างเช่นใส่ชุดว่ายน้ำบิกินี่อะไรแบบนี้พี่สายฟ้าจะพูดขึ้นมาทันทีว่าทำไมแม่แต่งตัวโป๊ทำไมหม่ามีไม่ใส่เสื้อไม่ใส่กางเกงทั้งนี้น้องแฝดยังบอกด้วยว่าไม่ชอบเห็นแม่แต่งตัวโป๊เลยขณะที่คุณสามีน็อตเห็นภาพแซ่บๆของแม่แต่ละครั้งก็มีแซวบ้างนิดๆหน่อยๆแบบแม้เอาใหญ่เลยนะเบาได้เบาขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ